มาดูตัวหุ้นที่เชียร์วันนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวใหญ่นะฮะแล้วก็เป็นตัวเดิมแต่ว่าสัญญาณเนี่ยมันค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับอย่างตัวปตท.เมื่อวานนี้ระหว่างเทรดก็เบรกขึ้นมานะฮะคือทะลุขึ้นมาแต่ว่าราคาปิดยังไม่ทะลุนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็มองปตท.น่าจะ sideway ถึง sideway up นะครับยังมองเป้าที่ 36.25 นะฮะสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วก็ผมคิดว่าถือไว้ก่อนลงมาก็ซื้อเพิ่มแต่ว่า รายย่อยๆอาจจะไม่ค่อยชอบนะฮะมันเป็นโอ้ยมันหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสัญญาณดูโอเคเลยนะฮะก็ play safe ก็ซื้อปตท.นะครับตัวที่2ก็จะเป็นตัวที่เคยเชียร์ไว้เมื่อวานนี้เราเห็นว่าหุ้นติด top 10 เนี่ย BBL KBank SCB KTB มาหมดนะฮะมาหมดก็แสดงว่าตอนนี้ตลาดก็เริ่มมาดูแบงก์ใหญ่ละนะครับเมื่อวานนี้ ตัว SCB ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดูแนวต้านที่110แต่แนวต้านตัวนี้ไม่ค่อยแข็งนะฮะไม่ค่อยแข็งเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่สุดแล้วจะผ่านได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็มองจะ sideway up ไปที่114อาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ อีกตัวหนึ่งฮะก็คือหุ้นที่เมื่อวานนี้จริงๆเป็นหุ้นที่เมื่อวานนี้ก็บอกเหมือนกันว่าจะลงมาตรงนี้แล้วเริ่มสู้แล้วนะฮะสำหรับตัวเมเจอร์ปรากฏว่าลงมาที่ 12.80 แล้วก็ดิดกลับแรงเลยเมื่อวานนี้นะฮะพอดิดกลับขึ้นมาเนี่ย ถามว่าภาพมันยังไง ดูแล้วโมเมนตัมยังขึ้นต่อนะฮะแต่ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยอาจจะไปชนแนวต้านที่15 บาทแล้วก็เริ่ม sideway นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงของการสร้างฐานแต่ว่าสร้างฐานครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นแรงก่อนหลังจากนั้นก็จะเริ่มปรับตัวลดลงนะครับส่วนตัวสุดท้ายวันนี้ก็จะเป็น หุ้นที่ทางทิสโก้ เพิ่งปรับคำแนะนำฮะ SCGP โอ้โหตัวนี้ แม่ตกได้ใจฮะก็เรียกตกได้ใจ 71.5 นะครับลงมา 34.5 นะครับลงมาทั้งหมด เกือบ2ปีฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกับกลุ่มเทคเลยนะครับลงมาทั้งหมด1ปีกับ9เดือนโอ้โหลงมาขัดใจจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ของเราก็ปรับคำแนะนำเป็นซื้อแล้วนะฮะเพราะว่าโอ้ลงมาเกินเหตุนะครับ ตอนนี้ก็ดูขึ้นต่อนะฮะเพราะว่าเมื่อวานถึงแม้เมื่อวานนี้บวกไป 4% แล้วก็จะ ผมคิดว่าจาก 2-3 วันนี้น่าจะขึ้นมา 38.5 แต่ตรงนั้นผ่านต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าผ่านได้ก็ไป 40.5 นะครับแล้วก็ส่วนแนวรับอยู่ใกล้ๆเองฮะเมื่อวานนี้บางคนก็บอกเอ้ยมาเชียร์ตอน 4% บวกมา 4% แล้วแนวรับเอา 36 เลยนะครับเอาใกล้ๆเลยถ้าต่ำกว่า 36 ก็อย่าเพิ่งเล่นง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยมาเชียร์ตอนแพงนะครับเวลาเชียร์ตอนแพงเราก็ตั้ง trailing stop ตอนแพงเหมือนกันนะครับคือตั้งให้ RR มันได้ก็คือให้ risk มาสมมติว่ามันปิด 36.5 นะครับผม stop ที่ 35.75 ผมเสียแค่75 ตังค์ เห็นไหมฮะแต่ถ้าผมได้เยอะกว่านะครับสมมุติผมซื้อ 36.5 ไป 38.5 ได้ 2 บาท แล้วก็มีโอกาสไปถึง 40.5 ได้ตั้งเยอะ ผมเสีย 75 ตังค์ได้ 2 บาทได้ 4 บาทอย่างเงี้ยผมเอานะครับเพราะว่าrisk reward มันได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงแม้บวกไป 4% ก็ยังตามได้ฮะสำหรับวันนี้ครับคุณมนครับ
ได้โอเคครับขอบคุณพี่วัฒน์นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่วัด
ขอบคุณครับ